สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ผม Kritchai พยอมแย้มผู้สมัครผู้ว่ากรุงเทพมหานครหมายเลข 29 ท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมจะมาคุยในเรื่องของการทำแอปพลิเคชัน ในเรื่องที่จะ ส่งเสริมในเรื่องของการสร้างอาชีพในกรุงเทพมหานคร นั่นคือแอปพลิเคชันที่ใครก็ได้ที่เป็นอาชีพอิสระนะครับ สามารถ เข้ามาอยู่ในแอปพลิเคชันนี้ได้ วิธีการง่ายมากนะครับ ท่านก็เป็นอาชีพอิสระนะครับ อย่างเช่นตัวอย่างเชฟนะครับ ผมยกตัวอย่างเชฟ หรือว่าเป็นช่างก่อสร้าง หรือว่าเป็นช่างที่ซ่อมแซมอุปกรณ์ไฟฟ้าประปาในบ้าน หรือเป็นช่างซ่อมรถก็ได้ที่เป็นอิสระนะครับ ท่านมาขึ้นทะเบียนกับกรุงเทพมหานคร ท่านก็จะอยู่ในแอปพลิเคชันตัวนี้ แล้วท่านก็สามารถทำ present ตัวเองว่าตัวเองเป็นอาชีพอะไร อย่างเช่น ผมยกตัวอย่างเห็นภาพชัดเจน อย่างเชฟนะครับ ท่านเป็นเชฟ ท่านทำอาหารแบบเนี้ยอร่อยนะครับ ท่านก็เข้ามาอยู่ในแอปพลิเคชันกรุงเทพของกทมตรงนี้เนี่ย ท่านก็มา present เลยครับว่าท่านสามารถทำเมนูอะไรอร่อย ยกตัวอย่างเช่น เป็นเชฟที่ ทำ ปลาเก๋าแล้วกันปลาเก๋าง่ายๆนะครับ ปลาเก๋านึ่งซีอิ๊วแล้วกันง่ายๆนะครับ ท่านเป็นเชฟที่คิดว่าตัวนี้เป็นเมนูเด็ดของท่าน ท่านก็สามารถอยู่ในแอปพลิเคชัน สามารถ present ได้ทั้งตัวรูปของท่านแล้วก็เมนูอาหารที่ท่านทำนะครับ เมื่อคนที่สนใจเนี่ยเขาสนใจแล้วเขาเข้ามาแล้วเขารู้สึกว่าเฮ้ยวันนี้ฉันทำ ปาร์ตี้ที่บ้านนะ ฉันอยากมีคนมาทำปลาเก๋า นึ่งซีอิ๊วให้เพื่อนๆทาน ก็ง่ายมากครับ เข้ามาสั่งเชฟตัวนี้เลยครับ นัดเวลานัดหมายว่าฉันมีงานปาร์ตี้เวลานี้นะ คุณจะต้องเข้ามา ทำอาหารจัดเตรียมมาให้ฉันเลย แล้วคุณก็มาทำสดๆนะครับ เพื่อบริการเพื่อนของฉันสมมุติมีเพื่อนมาทานด้วยกัน 5 คนปลาเก๋า1ตัวพอ ก็สามารถคุยแล้วก็แลกเปลี่ยนได้ เห็นไหมครับ ง่ายมาก ถึงเวลาเชฟก็สามารถที่จะเดินทางจัดของสดเนี่ยเข้ามาปุ๊บ มาถึงมาแค่ทำครับ ใช้เวลานิดเดียวมาตั้งเตาแล้วก็ปรุงรสให้กับลูกค้าในเมนูที่มีการพูดคุยกันแล้วก็สั่งการกัน มันก็จะมีหลักฐานในแอปพลิเคชันนะครับ ไม่ต้องห่วงครับเรื่องความปลอดภัยหลายๆ คนอาจจะถาม อย่าลืมเลยครับที่ผมบอกไงครับว่า อาชีพอิสระพวกนี้จะต้องเข้ามาเป็นสมาชิกของแอปพลิเคชันของกรุงเทพมหานคร จะต้องมีการทำประวัติ มีการตรวจสอบประวัติ สิ่งหนึ่งที่ลูกค้านะครับจะดูได้นั่นก็คือเมื่อลูกค้านะครับมีการใช้บริการก็จะต้องมีการ เขาเรียกให้คะแนนความพึงพอใจความพึงพอใจเป็นอย่างไรให้5ดาวนะฮะรสชาติอาหาร ให้5ดาว บางคนบอกว่าฉันไม่ชอบรสชาติแบบนี้เลยผิดหวังมากเลยฉันให้2ดาว เพราะถ้าให้2ดาวก็ต้องให้เหตุผลว่าเพราะอะไรอย่างเช่นทำอาหารหวานไปซึ่งบ้านฉันไม่ชอบอาหารหวานนะครับ คุณก็สามารถคอมเมนต์ได้ ใครที่เข้ามาคนต่อไปรายต่อไปลูกค้ารายต่อไป พออยากจะใช้บริการก็จะมาดูโอ้ เชฟคนนี้มีแต่คนชมการบริการดีเลิศน้ำใจดีเลิศแหมมาทำอาหารให้แถมมีขนมมาให้อีกโอ้ประทับใจมากเห็นไหมครับมันก็เป็นการส่งเสริมรณรงค์ในเรื่องของอาชีพอิสระคนทุกคนก็สามารถที่จะ สั่งการได้ว่าฉันอยากได้เมนูนี้แต่ฉันอยากได้เชฟคนนี้ฉัน อาจจะมีความรู้สึกว่าปลื้มในหน้าตาก็ได้นะครับอาจจะถึงเวลาก็อาจจะ ให้คะแนน5ดาวไปแล้วถึงเวลาบอกได้เลยว่า ชอบเชฟคนนี้1แหมหุ่นล่ำบึกหล่อเพรียวแหม พูดจาไพเราะเห็นไหมครับมันก็จะเป็นการที่ส่งเสริมให้เกิดอาชีพตรงนี้ได้ในอาชีพอิสระอันนี้คือแอปพลิเคชันหนึ่งครับที่ผมจะทำ ท่านไม่ต้องห่วงนะครับ วิธีการต่างๆเนี่ยพรรคประชากรไทยเราเตรียมความพร้อมไว้แล้วหลายๆอย่างนะครับเตรียมทั้งแนวความคิดเตรียมทั้งวิธีการรวมทั้งมีการ จัดสร้างระดับหนึ่งแล้วเพื่อที่จะนำมาใช้สู่สาธารณะเห็นไหมครับง่ายมาก ทำอะไรไม่จำเป็นต้องใช้งบประมาณเยอะแยะครับแต่เราสามารถทำและส่งเสริมให้เกิดอาชีพได้จริงอันนี้คือสิ่งสำคัญที่พรรคประชากรไทยมีความตั้งใจที่จะทำตรงนี้ พี่น้องครับ เรามาร่วมกันเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะพัฒนากรุงเทพมหานครกันครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องไร ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวใดๆนะครับหากท่านมีข้อสงสัยหรืออยากจะให้ผมนำเสนอในแนวความคิดเรื่องอะไรบอกมาได้เลยครับทางเพจไทย Citizen Party หรือเพจของผมก็ได้ Kritchai พยอมแย้มเป็นภาษาอังกฤษนะครับ KRITCHAI แล้วก็วรรคแล้วก็ PAYOMYAM Kritchai พยอมแย้มผมก็จะนำเสนอในสิ่งที่ท่านถามมาผมก็จะตอบไปครับวันนี้กลับลาทุกท่านไปก่อนพบกันใหม่ครับสวัสดี